สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราพามาดู กิ่งขนาดกิ่งสะเดามันทวายที่เราเปิดจองอยู่นะก็คือขนาดกิ่งสองร้อยบาทไม่รวมค่าส่งนะแต่ถ้าใครสะดวกมารับเองก็ไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะทุกคนเนาะ แต่ต้องจองล่วงหน้านะเพื่อนฉะนั้นเราก็พามาดูว่าไซส์มันจะประมาณไหนนะ นี่เป็นดอกสะเดามันทวายนะกำลังดอกเลยทุกคนมาดูใกล้ๆไหม เออนี่ ดอกมันทวาย จะเป็นตุ้มเล็กๆตุ้มเล็กๆไข่ปลาเล็กๆเห็นไหม กำลังดอกเลย เมื่อวานเราก็เก็บ ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดเนาะ ดอกนี้ก็ขายนะทุกคนกิโลละหนึ่งร้อยบาทรวมค่าส่งถ้าใครอยากชิมดอกสะเดามันทวายก็สั่งกันเข้ามาได้เนาะแต่ถ้าพื้นที่ห่างไกลคิดเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะ อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราพาไปปีนดู <laughs> ขนาดกิ่งแล้วกันเนาะว่ากิ่งละสองร้อยบาทของเราจะประมาณไหนทุกคนไป ไปดูก่อนทุกคน นี่นะ ขยับมาทางนี้ก็ได้ได้ไหม <laughs> จะเป็นกิ่งประมาณไซส์นี้ทุกคน ปกติแล้วกิ่งนี้ขายจะไซส์นี้เนาะ
อืม
นี่กิ่งละร้อยอ่ะไซส์นี้นะ
อืม
ไซส์นี้นี่คือกิ่งละหนึ่งร้อยแล้วก็จะยาวไม่เกินเมตรเนาะ แต่เนี้ยกิ่งที่จะให้จองสองร้อยมาเทียบกันดูเห็นไหม
อืม
สองร้อยแต่ว่าจะยาวแค่ไม่เกินเมตรห้าสิบนะก็คือยาวเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบเท่านั้นเออไม่งั้นมันจะส่งไม่ได้ขนส่งจะไม่รับเนาะถ้ายาวเกินนะดูไซส์อันเนี้ยกิ่งหนึ่งร้อย
อืม
นั่นอ่ะสองร้อยที่เราเปิดจองเออ เนี่ยทุกคน ก็คือเห็นไหมว่าขึ้นมาจนสุดบันไดเนี่ยมันยัง
อืม
ไม่ถึงเลย
อืม
เราต้องต่อนั่งร้านเพื่อที่จะขึ้นไปตอนนะฉะนั้นเราก็ เลยต้องเก็บมัดจำล่วงหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะมีแค่ประมาณ อ่าไม่เกิน ไม่เกินสองร้อยกิ่งเนาะที่ออกได้ตอนนี้มีออเดอร์จองแล้วหนึ่งร้อยนะใช่ไหม
อืม
มีออเดอร์จองแล้วหนึ่งร้อยเราจะเริ่มตอนเดือนมกราหันมาให้คุยด้วยหน่อย <laughs> มีออเดอร์จองแล้วหนึ่งร้อยกิ่งทุกคนตอนนี้เราจะรับเพิ่มอีก ไม่เกินหนึ่งร้อยหรืออาจจะแค่ห้าสิบเลยเราขอนับดูดีๆก่อนนี่
ใช่ อืมอืม
นี่ไซส์เนี้ยเห็นไหมนี่ เดี๋ยวยาวไม่เกินร้อยห้าสิบเซนนะย้ำกันอีกทีถ้าใครสนใจก็คือ อ่าสั่งจองกันเข้ามาทุกคนพร้อมมัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าจองยี่สิบกิ่งก็คูณไปแล้วถามว่าถ้าเกิดค่าส่งอะไรเท่าไหร่ก็คือมัดจำหารห้าสิบไปเลยหารห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะ และถ้าใครสะดวกมารับเองก็จองไว้จ่ายมัดจำไว้แล้วก็ถึงวันรับของก็มารับนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มตอนกันแล้วต้องตั้งนั่งร้านรอบเนี่ยเห็นไหม ต้นใหญ่มากสะเดามันทวายเราโอเคทุกคน เท่านี้แหละ จองกันเข้ามา